คือโดนทีเดียว
ฝั่งนี้แผนก กรอกใส่กระสอบ แล้วก็แผนกชั่งน้ำหนัก มีหลายแผนกนะคะ ชั่งเสร็จแล้วก็มาเรียงไว้รอลูกค้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้ เครื่องผสมขนาด1 ตันนะคะใช้คู่กับสายพานลำเลียงยาว6 เมตร สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่หจก.โรงกลึงทรัพย์สำราญ สุรินทร์เบอร์โทร 084-471-5028 093-554-2255 ทุกขนาดรับประกันให้ลูกค้า1 ปีนะคะ ส่วนอาหารสัตว์ติดต่อได้ที่นวรัตน์อาหารสัตว์นะคะ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี มีอาหาร สัตว์ทุกชนิดเลยเนาะ อาหารวัวขุนวัวนมวัวเนื้ออาหารแพะ แกะแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ ต้องมาที่นี่เลยนวรัตน์อาหารสัตว์ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ส่วนเครื่องจักรกลการเกษตรต้องที่นี่เลยนะคะหจก.โรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์ ลูกค้าต้องการขนาดเล็กใหญ่สั่งติดได้ ตามใจลูกค้าเลยนะคะ โอเคขอบคุณพรีเซนเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ พนักงานของนวรัตน์อาหารสัตว์ โอ้ขยันมากเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ